ตัวนี้ได้บามันตัวนี้เห็นบ่ เออ จริงๆได้บากลับพอดีเลย เออเดี๋ยว ตัวนี้นี่ต้อง
ตัวนี้อยู่ลุม
อยู่ลุม
ตัวห้องเหลียวเบิ่ง เป็นตัวห้อง
ลุมก่อน ตัวนี้
มึงเฮ็ดมาใหม่ ตะกี้บ่เป็นแบบนี้
เอาห้องกลับไปเลย อยู่ในส่วนนี้นะออกไปเออ
ตะกี้เห็นบ่ปาดมาจังซี่เด้
ปาดต้นซอยใส่ง่าย
ตัวห้องน่ะ ใส่แม่งยากอ่ะ
เสือเอาออกไว้แล้ว เสือใส่ไว้ด้วย ต่างกันไหมเบิ่ง
มันบ่แม่นแล้ว มันห้องถึงวะ
ลองตัวเล่นพอดีซั่น
ลองถึงมันแม่นดอกมันบา
ตรงห้องถึงมาไป
บามันบ่เข้ากันเนาะมึงก็บาทับถึงเนาะมันต้องเอาบาลงมาตัวเห็นบ่ มันทับกันอยู่น่ะ
ตัวนี้จึงดูถึงอ่ะ ก็ต้องห้องถึงเบิด
จำบ่ได้มาเอาตัวนี้ออกไปเบิ่ง
อืม
เอาไว้
เอาแบบมาก่อน
อืม
ห้องถึงเบิด
เออเอาไว้แล้วจังเอาตัวอย่างไปเบิ่งใส่บ่ถูกเนี่ย
งัดออก
เอาไว้ก่อนก็ได้
เอาดูตัวนั้น
เอาไว้ก่อนมา
มองร่องมันครบบ่ถือว่า
แม่นตัวห้อง
มันดิ บัวสุดท้ายเนาะ โอ้ยนางกูว่ามันสิบัว เอาดึงออกมา
ไหลเลย บัดสุดท้ายมันไปจ้อง
สุดท้ายพุ่นล่ะ มันดึงอีก
อะไรอย่างเงี้ย
เอาไม้นั้นมาวางขวางมันก่อนโน่สิปองนี่ก่อนนี่หั่นไม้สิหนาสัตว์นี่ขึ้นสามนะ
บ่ หั่นละ
เออมาวางขวางไว้ใต้กล้องนั่นนี่ เอาดินดึงมา เด้อเดี๋ยวมาอีก
บ่ได้รับบ่
หับอยู่ ยังอีกยังยาวอยู่
ขาขาวมาหรือเปล่า
บัดนี้บัวเพิ่นบัดที่ไทยพุ่นล่ะ เออ ที่มันกวาดอยู่อยู่ดอก
โอ้นี่ว่ะ
อยู่ มึงจะไปป้อมแม่ทั้งเฮ็ดทั้งแปะแม่ผ่านมึงจะเงาเอา เออ ห่อรถน่ะ เด้อเด้อมึงเด้อตรงไว้เถ่าเด้อ
ยกคู่ขึ้นมาเลยเจ้า มึงหันแม่งเอ้ยอยากเบิดข่อย
เอา เอา พูดอ่ะ หนักเนาะ เอาเสียวางลง วางลงก่อนมึงอ่ะ
โอ้เขินเอาจะหาลิตรอยู่ดอก
ขึ้นเด้อขึ้นลำ
แล้วที่ขึ้นเดียวคนละเห็นอยู่
เอา อันไปแปลงตัวนั้นไว้ มันใกล้ก็ไม่ทีเดียวกันเลย
เอาดิม
ผู้ทรงพลัง
สองคนน่ะ
เออสองคนก่อน เอายกเบิ้งจังหวะกันนี่แม่ล่ะ
เอา
เกี่ยวไปใกล้พุ่น
เดี๋ยวนะ บังก่อน
ซิลกระบอก
ตัวนี้ออกไปก่อน
เอาต้นออกไปก่อนบ่ออกบ่ออกนี่ดินยกขึ้นก่อน เออพุ่นน่ะ
ข้าวไม่บ่
เอาหูเก่าบ่คือเอาหูใหม่
บ่หูต่อกันมานี่นะ
หาอยู่ห้องเนี้ย
หัวอัด
เดี๋ยว
ห้องมองแท็กกันนะ กันเป็นห้อยไง ยังมักง่ายเลยเว้ย
เอามาดิ
ออกเลยแล้วบ่ เล็กนะ
มาเลยมาเลย
ข้ายังดื่ม
โอ้หัวมันต่ำ
อืม
มันนั่นนอนลง
ได้บ่
มาเลย
นอนหัวแต่ลงมา
มาเลย
มาอีก เอาตั้งขึ้นมานี่เออเอาสอดมา เอาไปเรียน ร่วมไปพุทธเออ
ครับพอดีพอดี
เออครับละ
เบิ่ง มาฐานเฮ็ดดุ
เกี่ยวเลย นี่บ่ลมมันสิเป็นไง
โอ้ยมันถือตัวนี้เล่น
พกไว้แต่
เอาลงลุมเลยเอาผ่าห่อไว้
ขาพกไว้ขาพกไว้
ดันไว้มันขัดเอาเหล็กนั่นออกผ่าห่อเกี่ยวมันไว้
ได้ละได้ละ
ขัดพุ่นละ
คอมาออกนั่นเทื่อมันหลุดปุ๊เกี่ยวถึก
แล้วออกมา
อ่าห้องนะ
โอ้โธ่
ในขางนี่บ่
ถึก
แก่น้ำใส่ขางนี่บ่เลยเก่า เอาใส่
ออกข้างนี้เนาะ
เรื่อง
แม่นแม่นแม่นถึกแล้วถึกแล้ว
ถึงบ่ล่ะ บ่ผ่าห้องใส่ในขางนั่นน่ะ
บ่ถึกไกลเติบ
บ่มันเรื่องขึ้นมันบ่ถึกนั่น
เขามันขัดแหละ
ของขัดมันละ
เข้าใจอยู่บ่แก่นมันเรื่องขึ้นมาถึงบ่
บ่ถึง
อ๋อมันเรื่องสั่น
มันขับไปนำกันบ่
บ่ได้ไปดึงมันออกก่อน
เอาตัวนี้ออกจากเขานี่
โหมันเอาเผางัดที่สองอันเลย
เอาเดี๋ยวไปเอา
ออกวะ ออกละออกละ ออกดอกบ่จริง
เอาเดี๋ยวเฝ้าหนึ่งสอง
อืม
กดไว้กดไว้
หนึ่งสอง
กด
อืมอืมอืม
เอานี่ข้อมานะ
แต่กุญแจเราก็แห้งเลย
ถ้าบอกนี่ม้าตาย กุญแจหมุน
ติดข้อพอดี
ซิดอยู่ออกมา
เนี่ยตัวอยู่ข้างหน้าเธอนะ
แหลมออกนอก
เฮ้ยระดับนี้แล้วซื้อได้เบิด
เอาเบิ่งก่อนเบิ่งใส่ประกอบกันก่อนเบิ่งก่อน
ไปล่างก่อน
แค่ไหน
เอาเบิ้งแบบนี้
ดำทั้งไหน
เป็นห้องอยู่ เอ้า นี่เหล็กดิ ห้องอยู่เทิง
ห้องอยู่ถึง
ห้องหลังหลังซิน
ตัวดำน้อยดิ
ทำน้อยกับห้องเทิง
พวกนั้นแบบเห็นร้อน ร้อนไปนะ
ล่างไม่ดี
ล่างเลย ควงนั่น ใช่หรอเออออกนั่นแค่
อันโต
ออกแล้วก็ล่าง ล่าง
มัน
อืม
แล้วก็แกะ
โบปาดมาดิ
อืม
ใส่แป้งบักยากกันห้านี่
ล่างแล้วก็แกะออก
ไอ้ล้วนไม่ซื้อมามันปาดมา
มัน
เออ หวดไปเนี่ยหวดนะ หวดไปไว้พัน
โอ้ย
คุณอ้วนพี่จีน
ดูไหมดังไหมดังไหม
เอา
ดัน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 
ดัน โอ้เปิดคักบ่ล่ะ
ตอนนี้ของ
ติ่งนี่
ติ่ง ติ่งตัวนี้นี่
ติ่งหรอก มันเปิดคักบ่ล่ะมันอยู่เขาบ่ละบาทนี่มันใครจะนั่นแล้ว เอางัดน็อตมันหยาดผู้หนาตัวนี้มัน
ยังบ่ฮอดบ่
ยกแล้ว
ต้องดันเอียงเข้าไปอีก
ฮะ
ไปเอียงเข้าไปอีกเอียงเข้าไปดู
ดักช่วยกัน
มันบ่เปิดแล้วเรา
เปิดนี่วะ เปิดอยู่มันบ่ต้องไปงัดไว้มันเจ็บ ต้องงัดปากมันออกไว้ เออ หมาบาด
ทางนี้ดิกินแล้ววะ
ยก เอาดัน
เริ่มเขาง่ายกว่าคุณ
ดีเลยลูกพี่
งัดเอางัดเอา
บ่ซื้อหูเลยงัด หมุนเลยบ่
โยกเข้าไปเด้อ
ให้มันห้องแก่ข้างนอก นะห้องไหน
หรือบอกซื้อมาก
เอามาฟังไว้ตัวไหนข้างในน่ะ ตัวนี้วะ
นี่จะเขาอีกเจ็ด เขาไปนั่น
ฮะ เปลี่ยนไปนั่งนานแล้ว หักตัวโอ้ยจะหักเอาจน สายงอเลย เดี๋ยว จับมา เอาขึ้นมาขึ้นมา พอค่อยค่อยโอ้ย
บอกเลย
โอ้ยตีมาไม่รู้
เอาขึ้นมา เดี๋ยว เอาตีมาไอ้เท้าตีมาไหมตีมา เอาพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ขึ้นบ่
เอาขึ้นอีกด้วยเจ้พอพอพอ อบตขึ้นอบต เยกเยกเยก เยกพอพอเจ้าลงเจ้า
ได้วะ
อีกหน่อยอีกหน่อย เจ้าลงอีกหน่อยนึงอบตหัวขึ้นจังหน่อยวะ พอพอ เจ้าเจ้า เอา เจ้า เจ๊เจ๊ เจ๊ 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 เจ๊เอาตัวนึงดู
มาตัวไหนล่ะมาตัวไหนล่ะ
เอาตัวลงตัวหน่อยหน่อยเดียวเด้อ เอาลง
ทักกันไปเที่ยวทักกันนะ
เอาขึ้นหน่อยนึง เอาเตี้ยเตี้ย เอา มาป่ะ
บ่ ทหารบิดนั่นนะเสีย ทหารบิดนั่นนะ
นี่ยังเสีย
เดี๋ยว
ที่นี่ยัง
เตี้ยย้อนลงเตี้ยเอาขึ้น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  เอาส่งว่ะ
เดี๋ยวบันไดได้ลงโลกบันไดแล้ว
เอาบันไดมาซ่องมึงด้วย ซ่องก็เห็นเว้ย เบียร์นี่มันซ่องกันที่กันวะนี่ ข้างนอกมุ้ยวะจ้ะ
พอพอพอ
ลุงปะ สาวกันมาถึง
พอพอ ลงหน่อย
นอกสาวเหรอ
พอ มา เดี๋ยว
เอาควันนี่รถอาควันนี่ ดันไม่เป็นยาก
ไป เอากดลอกกดลอกเอาลอกไปกองฟังไว้
ห้าควานเราเนี่ยนะเตี้ย
เอาฝามาใส่ไว้ก่อนนี่เดี๋ยวฝามาใส่กันไว้ก่อน แบงเก็บกดลอกแบง มาไปเลย